เอาละมาดูคู่เอกครับพาตะช่างเรียบร้อยแล้วมาเรียบร้อยแล้วครับแพรวพราวครับเอาสวัสดีน้องชาย
สวัสดีครับ
แนะนำตัวคนทั้งบ้านหน่อย
ผมแพรวพราวเพชรพาฟ้าครับ
ตอนนี้มีแชมป์ในเอวกี่เส้น
สี่ครับ
วันนี้ล่าเส้นที่5นะวันนี้ร้อยเท่าไหร่
ครับ 115ครับ
เมื่อเช้ามาเป็นไง
เกินจุด3ครับ
สบายสบาย
ครับ
ช่วงนี้ร่างกายเป็นไงตั้งแต่กลับมานี่กี่ไฟต์แล้ว
ก็ดีครับ3ไฟ
3ไฟต์ร่างกายเข้าที่เข้าทางแล้วนะ
ก็รอดูครับ
ลองดูนะซ้อมอยู่เพชรยินดีกี่วันเรามา
ครับ 2 อาทิตย์ครับ
เราสูงเท่าไหร่
165ครับ
น้ำหนักของเราปล่อย
156ครับเอ้56ครับ
ๆปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
25ครับ
3ไฟต์หลังเป็นไงบ้าง
ชนะฝรั่งแล้วก็ชนะแอตเทวดาแล้วก็ชนะดอกไม้ป่าครับ
รวดเลยล่าสุดร้อยเท่าไหร่
115ครับ
วันนี้ก็115เหมือนกันไม่มีปัญหา
ครับ ครับ
คุมนักมาสักกี่โลได้
4-5 โลเนี่ย4 โลครับ
4-5 โล ก็ปกติของนักมวยอยู่แล้ว
ครับ
เคยเห็นเขาไหมเพชรรุ่งนี้เขาเป็นมวย
เคยเห็นครับ
ดูแล้วเขามีอะไรบ้างที่เราเห็นที่
ก็เข้าฝีมือครับ
เขาวันนี้เราเอาอะไรไปสู้กับเขา
เอาใจครับ
เอาใจเอาหมัดเอาศอกอ่ะเรียบร้อยเราคนจากจังหวัด
สุรินทร์ครับ
ฝากคนสุรินทร์แฟนคลับเชียร์กันหน่อย
ผม ก็ฝากแฟนมวยชาวสุรินทร์ทุกคนเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับผมจะสู้เต็มที่แน่นอนครับ
โอเคขอบคุณน้องชายโชคดีครับโอเคไป เอาละครับมาดูคู่เอกนำรายการวันนี้มีชิงแชมป์ด้วยนะบาทนะช่างเรียบร้อยเอาน้องชายสวัสดีทางบ้านหน่อย
สวัสดีครับผมเพชรรุ่งจิตต์นนท์
วันนี้เราเจอกับแพรวพราวนะ
ครับ
เจอเจ้าภาพเลยวันนี้พิกัดเท่าไหร่
ครับ 115
115เมื่อเช้าเรามาเกินไปเท่าไหร่
1.4
1.4 ตอนนี้ผ่านฉลุยนะเราซ้อมอยู่ที่ไหนอะ
ครับ ที่อำเภอเกาะสมุยพันจิตมวยไทยยิม
อ๋อซ้อมอยู่นั่นเลยนะเก็บตัวอยู่นั่นเลย
ครับ ครับ
ประมาณกี่วันได้
ก็รอบนี้ซ้อมเป็นเดือน
เดือนหนึ่งพื้นเพเราเป็นมวยสไตล์ยังไง
มวยคอ
มวยเข่าแพรวๆนี่เห็นนะ
ครับ
สไตล์ยังไงเขาเดิน
บู
บู๊ไปเรื่อยเราต้องเจอมวยเคยเจอมวยสไตล์นี้ไหม
ก็เคยเจอบ้าง
ต้องทำยังไงต้องแก้ด้วยวิธียังไงด้วยต้องรอดูบนเวที
ต้องรอดูบนเวที
เราสูงเท่าไหร่ครับ
170อ่ะ
น้ำหนักปล่อยๆฮะ
55 56อ่ะ
ปีนี้อายุเท่าไหร่ละ
29
29ผลงานหลังๆเป็นไงบ้าง3ไฟต์
ก็ ชนะนิโรธ2ไฟ
จะได้ยก2ไฟต์นะและก่อนหน้านั้นคือล่าสุดร้อยเท่าไหร่
116อ่ะ
วันนี้ก็
115
บีบไหม
ไม่บีบ
ไม่บีบสบายๆคุมมากี่โลได้โดยประมาณ
3 โล
3 โลก็ปกติของนักมวยนะ
ครับ
วันนี้งั้นอะไรไปสู้กับแพรวเราคิดว่าในใจทีเด็ดอะไร
ก็เข้าครับ
เดินชนเดินเสียบ
ครับ
สูงกว่าเขาไหม
จังหวัด
สูงนะ
ครับ
เราลูกหลานจากจังหวัด
จังหวัดนครศรีธรรมราช
น้ำหนักไปปล่อยทีนี้
55 56
55 56อ้าวคว้าไปครับเชียร์หน่อย
ว่าพี่น้องชาวใต้ช่วยแชร์เป็นกำลังใจผมด้วยครับเต็มที่แน่นอนครับ
นี่ปึ๊กไม่ปึ๊กดูก่อนเรียบร้อย